เฮ้ยบ่อแม่งจัดเฟี้ยวว่ะนี่ดิจัดเหมือนสองแถวเลยนั่งได้ทั้งซ้ายทั้งขวาตรงกลางขนของได้ข้างหน้าก็แถวยาวแอร์ตอนหลังอีกมารอบคันด้วยแถมเจาะกระจกให้เรียบร้อยสวยสวยสวยแล้วนี่ดู mark เดิม mark ศูนย์อยู่ครบนี่กันนะติ๊กกงติ๊กเกอร์ทุกจุดนะครับผมใหม่ๆพื้นไม่มีแตกชำรุดได้ดูข้างหน้ากันก่อนดีกว่านี่นะมารอบคันเนาะนี่พลาสติกเขายังไม่แกะเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมนะส่วนกระดูกงูเดี๋ยวแกะให้ดูอูดฟิตมากนี่อ่ะโอเคโอเคแหวกให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้นว่าเอานะมาแงะของเขาบ่อยๆนะโอเคนะสวยๆแล้วเบาะไม่มีฉีกขาดครับผมนะส่วนเครื่องเสียงเขาอะอัปเกรดให้เป็นตัวของ Kenwood เลยนะครับผมส่วนยางนะเดี๋ยวดูให้นะจ๊ะยางปียี่สิบเอ็ดคันนี้รถเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะป้ายเขียวแท้ๆหน้ากันดั้มเรียบร้อยค่าตัวแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมใครประวัติดีมีเครดิตนั่งรอผมแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับขับกลับไปได้เลยนะหรือถ้าต้องการดูรถคันจริงเข้ามาได้เลยครับที่กฤษฎากู๊ดคาร์ครับผมนะไอคอมพิวเตอร์ตัวสูงก็มีนะมีทุกประเภทที่เป็นรถตู้รถเชิงพาณิชย์นะครับผมมีให้คุณเลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคันอย่างแน่นอนยังไงในชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยหรือสงสัยอะไรคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบไปดูคำถามวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมันมาแล้ว